โลกนั้นกว้าง แต่วาสนานั้นกว้างกว่า กว่าจะเจอกันนอกจากถูกที่แล้วยังต้องถูกเวลาด้วย กว่าจะเจอกัน กว่าจะจีบกัน กว่าจะศึกษากัน กว่าจะรักกัน อย่าให้คำว่าทิฐิเพียงคำเดียวต้องทำให้จากกันไปไกลเกินกลับมา ในวันที่ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน วันนั้นคนสองคนจะมีแต่คำว่าทิฐิมานะ เพราะต่างคิดว่าต่างฝ่ายต่างถูก และอีกฝ่ายต่างผิด กลับกลายเป็นไม่ยอมพูดจากัน ไม่ยอมปรับความเข้าใจกัน แม้จะมีคนมากมายพยายามให้คนทั้งสองปรับความเข้าใจกัน แต่ต่างฝ่ายต่างไม่ฟัง กลับมองว่าคนไหนพูดก่อนคนนั้นแพ้ สิ่งเหล่านี้นานวันเข้ามันกลับแปลเปลี่ยนเป็นกำแพงสูง ตั้งกั้นระหว่างคนทั้งสอง ทำให้ทั้งสองลืมความรักที่มีให้กัน ลืมเหตุผลที่ว่าทำไมทั้งสองรักกัน จนเวลาได้แยกคนสองคนจากกันไปไกลเกินกลับมา เมื่อลองหันหลังกลับ เขากลับพบว่า ทิฐินั้นไม่ได้มีประโยชน์ใดๆเลย เมื่อเรานำมาใช้กับคนที่รัก เพราะบทสุดท้ายของคนที่มีทิฐิคือการเลิกรา แล้วมานั่งเสียใจที่ปล่อยให้เวลามีค่า ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ คู่รักบางคู่กว่าจะจีบกันติดต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านปัญหามามากมาย สุดท้ายต้องมาตกม้าตายเพียงเพราะทิฐิคำเดียว